อันนี้ อันนี้คือช็อตที่ตะลึงที่สุดก็คือ ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่คลิปที่ผมทำคลิปที่สองนั่นน่ะผมบอกไปแล้วไงว่าผมซื้อโกต้นโกโก้มา แต่ตอนนี้ผมมีเรื่องพิเศษ มีคนกดหกล้านไลค์หกหมื่นไลค์ใช่ไหมเอาหกหมื่นไลค์พอนี่เราจะมาแจกของให้ให้คนนี้นะครับ นี่คุณอยากเอาไหมครับ
เอาครับ
เอาไปขายแล้วเอาเงินมาให้ด้วยนะครับ เอ้ยอาโปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาโปเอาของ
ครับ
เอาเอาให้ปามาก่อนแป๊บหนึ่ง
ที่บอกครับ
เอาให้ปาแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวดูก่อนทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกว่ากี่บาทนะครับทุกคน How is word อุ้ยทุกคนทุกคน
ขอ
หนึ่งล้าน
Oh my god.
อาโปมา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  มามามาหมูเด้งมาเร็วมาเร็ว
นี่บาบุขอ
นี่ทุกคนเราเราจะให้ผู้โชคดีคนแรกนะครับ ที่กดไลค์เป็นคนแรกนะครับ คนอโปนะครับ นี่ไปขายเลยไปขายเลย
กี่บาท
ไปได้ล้านหนึ่งอะ หนึ่งล้านหนึ่งอะโป ถ้าใครอยากได้ผลไม้แบบนี้ก็ฝากกดไลค์ให้เยอะๆนะเดี๋ยวผมจะมาขายใหม่เดี๋ยวผมจะมาแจกใหม่นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย